สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามานักว่าสอนซึงได้ก่อนะครับ แต่เนื่องด้วยจากเวลานะครับ วันนี้ก็จะมาสอนซึงนะครับ ซึงเป๋นซึงดนตรีทางเหนือนะครับ เป๋นเขาฮ้องว่าซึง ตั๋วนี้ตี้ผมกำอยู่นี่เป๋นซึงลูกสามนะครับ ลูกสาม ลูกสามกับลูกสาม ลูกสี่ มันต่างกั๋นอย่างใด มีก็คนถาม ลูกสาม ลูกสี่ต่างกั๋นอย่างใด ลูกสามเนี่ยส่วนมากก็จะเป๋นออกก๋างๆ หน้อยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงโด โดนี่จะเป๋นเล่นตังบนนะครับ โด นี่นะครับ เสียงโด แล้วก็จะมีเสียงนึ่งเป๋นเสียงซอนนะครับ ซอนนะครับ โด ซอน โด ซอนนะครับ อันนี้คือซึงลูกสามนะครับ แล้วก็ก๋านเล่นนะครับ ว่าเล่นจาใด เทคนิคก๋านฝึกครั้งแรกว่าเยียะจาใดนะครับ ฝึกครั้งแรกเฮาก็ฝึกไล่มาได้เสียงนะครับ มาได้เสียงของเฮาตี้เฮาจะไล่นี่คือโดนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด ไล่ตรงนี้หื้อคล่องนะครับ เมื่อเฮาไล่คล่องแล้วปุ๊บ เฮาก็จะสามารถเล่นซึงตั๋วนี้ออกมาได้นะครับ โดยตี้คล่องแคล่วในก๋านฝึกฝน อยู่ตี้ก๋านฝึกฝนนะครับ วันนี้ก็จะเล่นหื้อดูในหนึ่งบทเพลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะมาฝึกนะครับว่าเล่นจาใดต่อนะครับ เพลงนี้จะเป๋นทำนองของกุมารทองนะครับ กุมารทองซึ่งเป๋นเพลงเก่าๆ ของล้านนานะครับ หรือว่าเพลงเมืองเฮาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะฮ้องในจื้อเพลงว่าขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวลองรับฟังกับดนตรีซาวด์ดูนะครับ เอาละครับ ได้แค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพอเพลงต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีจ้างฟ้อนนะครับ มาฟ้อนตวยนะครับ ซึ่งนั้นบ่ใจ้ใผครับ น้องน้ำหอมนะครับ ซึ่งได้หลายท่านะครับ ทั้งเต้นทั้งฟ้อนครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ติดตามต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ก็จะมีซึงนะครับ ลูกสาม แล้วก็จะมีซึงลูกสี่ แล้วก็จะมีสะล้อนะครับ แล้วก็มีขลุ่ยนะครับ ในวันหลังผมจะนำมาสอนนะครับ จากทางนี้เฮาจะฝึกจากซึงก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจซึง ถ้าใครอยากเฮียนอะหยังตรงไหน ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ว่าอยากเฮียนขลุ่ย เฮียนสะล้อเอ้นะครับ ขอครับ งั้นวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ